ไม่ถ่ายคนเดียวหรอพี่ถ่ายรวมแล้วถ่าย
ถ่ายแค่นั้นก็แค่ถ่ายรวมใช่ไหม
อ๋อ เรียกพร้อมกัน
ฟังถึงปะเนี่ย
เรียบร้อย ไม่ลืมอะไรกันเลยในห้องน้ำนะ โอเคครับผม
ไปเอากระเป๋ามา ไปเอากระเป๋าเนี่ย เดี๋ยวดีเรา
เป้ขอบคุณ
แก้วแก้วกลับมา กลับมาเอสป่ะ
ไม่เอามาให้จริง
เข้าใจที่พูดป่ะเออเสือกคุยชิมสมุนชโร เนส
ตกลงไม่ได้คำตอบ
ไม่เอาไม่ไม่ได้
คำตอบว่าอะไร
แก้วแก้วมากล้องหน้าไป
ให้ดีมา มา
เอา
อ้าวแก้ว แก้วหยิบให้ดิ
ไม่เอาแก้วแก้วแก้ว กล้องหน้า
ตะวัน ตะวัน